สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม บ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ดีเนาะครับ ที่เข้ามารับชม มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินชาแนลเช่นเคยครับผม กำลังสิกินข้าวครับพี่น้อง ไปเอาของเก่าบ้านคุณตามาก็เลยแวะซื้อกับข้าวกับน้ำมากินเนาะ เมนูมื้อนี้ก็คือ ต้มแซ่บครับ ส้มตำครับผม ส้มตำก็มีหอย หอยเชอรี่ครับผม ตำป่าแล้วว่าไง ตำป่าแล้วก็มีมะละกอครับพี่น้อง กินพออยู่ครับ เสียงกะวับวับ โอ้ย บรรยากาศในฮ่มป่ายางข้างทางคือเก่าพี่น้อง ของเก่าได้น้อยเดียวครับ บรรยากาศริมถนนคือเก่า ภาพอาจจะมีแสงรบกวนแหน่เด้อครับผม นั่งข้างถนนใหญ่ มีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ มา ได้หยังกิน หาข้าวหาน้ำมากินกับอ้ายชัดเด้อพี่น้อง ส้มตำพี่น้อง โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง เผ็ดหลายพี่น้อง <coughs> เลยกินมะกอกหวานๆ นะพี่น้อง แก้เผ็ด ฝนบ่ตกมาสองสามมื้อ ฮ้อนอ้าวพี่น้อง มื้อเช้าเย็นหนาวหนาว กับยามมื้อแลง อิ่มไปอีกมื้อหนึ่งว่ะพี่น้อง กินแล้วก็สิไปหาเลาะซื้อของเก่าคือเก่า <coughs> เพราะว่ามันเป็นอาชีพเนาะ คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้อง ก็อยากสร้างแบบว่าเฮ็ดคลิปออกเป็นความเป็นบ้านชีวิตประจำวันของอ้ายชัดน่ะนะ คือชีวิตจริงของจากใจอ้ายชัดเลย ที่อ้ายชัดเฮ็ดออกมานี่ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่า แต่ละคนน่ะเฮ็ดคลิปออกมาบ่คือกันหรอกครับ แต่ละภาค ใช้ชีวิตการกินการอยาก การกิจวัตรประจำวันของเฮามันบ่คือกันครับผมพี่น้อง ก็เลยว่า อย่างอ้ายชัดก็เฮ็ดเกี่ยวกับอาชีพของเก่า ก็เลาะหาซื้อของเก่าตามหมู่บ้านมาคัดขาย คัดแล้วก็ไปขาย ประมาณนี้ครับผม มื้อนี้เมนูอ้ายชัดกินก็คือต้มแซ่บกับตำป่าเนาะพี่น้องเนาะ กับมะละกอสุกแก้เผ็ด บ่มีหยังหลาย ถ้าคลิปนี้ <coughs> ที่อ้ายชัดเว้าไป มันบ่สุภาพ หรือว่าการกินบ่สุภาพ มันวีไปวีมาก็เพราะว่าฝูงบินต่ำมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาว จะเข้าสงกรานต์ จะฮอดเมษาแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยเริ่มหลายแหน่ ก็มันเป็นธรรมชาติของเพิ่น จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปอ้ายชัดเนาะครับผม อ้ายชัดก็อวยพร บ่ได้มีอิหยังให้ดอก ก็มีแต่คำอวยพรจากอ้ายชัดนี่ล่ะ ก็อยากให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนน่ะมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาเนาะครับผม ร่ำๆรวยๆ เงินทองไหลมาเทมาเนาะครับผม เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่งอิหยังก็ว่าไปเนาะครับผม ให้ฐานเงินเดือนสูงๆ เนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับผม ถ้าเบิ่งว่าอ้ายชัดก็เอาคลิปอิหยังมาเฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะครับผม ฝากพี่น้องคือเก่าล่ะครับผม มักอะไรถืกใจก็แชร์คลิปให้อ้ายชัดนี่เด้อครับพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ